สวัสดีพิกเกิล วันนี้จะทำอะไรเอ่ย เธอกำลังขนกล่องพวกนี้ไปยังบริเวณก่อสร้างหรอ เยี่ยมไปเลย ดูสิ นั่นเจเรมี่ เจ้ารถแท็กซี่ สวัสดีเจเรมี่ ไฟจราจรเป็นสีแดงอยู่ เราควรจะหยุดและให้เขาข้าม ช้าลงหน่อยพิกเกิล เกิดอะไรขึ้น เธอลดความเร็วไม่ได้หรอ รีบหลบเร็วเจเรมี่ โอ้ ไม่นะ พิกเกิล เธอโอเคไหม เราเรียกทอมเจ้ารถลากมาช่วยดีกว่า ทอม นี่ทอม พิกเกิลเจ้ารถพิกอัพต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เขาอยู่กับเจเรมี่ที่ชุมทางใกล้กับพื้นที่ก่อสร้าง เร็วหน่อยทอม เกือบถึงแล้ว นี่พิกเกิล ทอมมาช่วยเธอแล้วนะ ขอบคุณที่ช่วยรอกับพิกเกิลนะเจเรมี่ เธอไปได้แล้วล่ะ เอาล่ะ เรามาลากพิกเกิลกลับไปที่อู่ซ่อมรถกันดีกว่า มีปัญหาอะไรเหรอทอม ต้นไม้ขวางทางอยู่หรอ โอ้ไม่นะ เอาล่ะ เราจะทำยังไงกันดี มีความคิดอะไรไหม อะไรล่ะ เธอจะลากเขาจากด้านหลังอย่างนั้นหรอ เป็นความคิดที่ดี เก่งมาก ลากพิกเกิลออกห่างจากต้นไม้เลย ดีมาก งั้นกลับไปที่อู่ซ่อมรถกันเลย ปัญหาคืออะไรล่ะทอม ทำไมพิกเกิลถึงไปชนต้นไม้ได้ล่ะ เธอคิดว่ามีปัญหากับเบรกของพิกเกิลอย่างนั้นหรอ โอ้ไม่นะ เราต้องรีบซ่อมเดี๋ยวนี้เลย เริ่มจากอะไรดีล่ะ พิกเกิลต้องการหมอนรองเบรกอันใหม่อย่างนั้นหรอ เป็นไอเดียที่ดีทอม เธอมีอะไหล่ไหมล่ะ มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง งั้นเริ่มจากการเอาหมอนรองเบรกอันเก่าออก เยี่ยมมาก แล้วเราก็ใส่อันใหม่เข้าไป เข้ากันได้ไหมเอ่ย พอดีเป๊ะเลย รู้สึกยังไงล่ะพิกเกิล ทอม มีส่วนไหนที่พังจากการชนต้นไม้ของพิกเกิลไหม อะไรล่ะ อ๋อ กระจกด้านข้างน่าจะเบี้ยวจากตอนที่เขาชนต้นไม้ ไม่ต้องกังวลไป ทอมซ่อมได้ นี่คือกระจกสำรอง เลือกดีๆล่ะทอม นั่นใช่ขนาดที่พอดีไหม ไม่ใช่อันนี้หรอ นั่นสิ เล็กไปเนาะ อันตรงกลางเป็นยังไงล่ะ เยี่ยมมาก ขนาดพอดีเลย งั้นเราเอากระจกที่ร้าวออกก่อนดีไหม ใช่เลย แล้วมาดูว่ากระจกใหม่จะเข้ากันได้หรือเปล่า เยี่ยมมาก พิกเกิลพร้อมจะกลับไปทำงานหรือยังอ้าวไม่หรอ ฝากระโปรงของพิกเกิลบุบ เธอซ่อมได้ไหมทอม ดีมาก เราต้องใช้อะไรล่ะ ที่ดูดหรอ เธอพูดถูกทอม เอาล่ะ อะไรก่อนดีล่ะทอม โอ้โห ดูดีมากเลย เธอว่ายังไงล่ะพิกเกิล เยี่ยมมากเลยทอม เขาดูใหม่เอี่ยมอ่องไปเลย ตอนนี้เขาก็กลับไปทำงานได้แล้ว บ๊ายบายพิกเกิล บ๊ายบายทอม เราเจอกันใหม่นะ สวัสดีชาลี วันนี้ดูยุ่งๆนะ โอ้ ไม่นะชาลี ตะขอเธอพังซะแล้ว เอาล่ะไม่ต้องกังวลนะ ทอมเจ้ารถลากสามารถช่วยซ่อมเธอได้ในเวลารวดเร็ว รอเดี๋ยวนะ ฉันจะไปเรียกเขาให้ นี่ทอม ชาลีเจ้ารถเครนกำลังมีปัญหา ไปกันเถอะ ทอม หาชาลีเจอไหม นั่นไงเขาอยู่นั่น รีบไปเร็ว นี่ชาลี ทอมมาแล้ว เราจะพาเธอไปโรงจอดรถ ลำบากนิดนึงนะทอม ไปกันเลย เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว ชาลี ทอมจะตรวจเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนตะขอก่อน ไหนมาดูซิว่าเรามีอะไหล่แบบไหนบ้าง อันนี้ใช้ได้ไหมทอม นั่นสินะ มันดูแข็งแรงไม่พอ อันนี้ล่ะ จริงสิ อันนี้คือสมอเรือ แล้วอันนี้ล่ะ ใช่เลย เธอดูดีแล้วชาลี ต้องขอบคุณทอมนะเนี่ย มีอะไรอีกไหมทอม ตัวหมุนดูทำงานไม่ปกตินะ ทอมว่าไงล่ะ ใช่แล้ว ต้องใช้ประแจมาไขให้แน่น จะได้ทำงานได้ดีขึ้น นั่นไง ประแจอยู่ตรงนั้น เยี่ยมมาก ชาลีไหนลองดูซิว่าใช้ได้หรือยัง ดีจังเลย เกิดอะไรขึ้นทอม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไฟหน้าแตก เราเกือบมองข้ามไปแล้วแน่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเนอะ ฉันรู้ว่าเธอสามารถซ่อมได้ง่ายๆเลย เราต้องใช้ไฟขนาดไหนสำหรับชาลีล่ะ ว่าไงล่ะทอม ใช่แล้ว อันนี้ดูเหมาะสุดๆไปเลย ชาลี เธอมีไฟหน้าใหม่แล้วนะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ มีอะไรอีกไหมทอม อ๋อ เป็นความคิดที่เยี่ยมไปเลย มาอาบน้ำให้ชาลีกันดีกว่า เริ่มกันเลย เย้ ตอนนี้เธอก็ดูเหมือนใหม่แล้วชาลี เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เก่งมากทอม บ๊ายบายชาลี ไว้เจอกันใหม่นะทอม สวัสดีฟรานซิส ดูท่าทางจะงานเยอะสินะวันนี้ นี่ฟรานซิส เธอโอเคไหม โอ้ นั่นดูอันตรายนะ ไม่ต้องกังวลไปฟรานซิส เราซ่อมเธอได้ รออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะไปเรียกทอมเจ้ารถลากมาช่วย นี่ทอม เธอกำลังจะกลับไปโรงจอดรถหรอ ฟังนะทอม เธออาจจะต้องวกกลับไปแล้วล่ะ เพราะว่าฟรานซิสเจ้ารถยกกำลังมีปัญหา เขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ขอบคุณนะทอม ป่ะ ไปช่วยฟรานซิสกัน ว่าแต่ว่าฟรานซิสอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย นั่นไงทอม ดูนั่น ฟรานซิสรอเราอยู่ตรงนั้น โอ้ ระวังนะทอม นี่ฟรานซิส ทอมมาช่วยเธอแล้วนะ ไปโรงจอดรถกันทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เราจะเริ่มจากอะไรดีทอม อืม ที่ยกงอ ซึ่งค่อนข้างอันตรายมาก ใช่แล้ว เราต้องเปลี่ยนที่ยก อันนี้ใช้ได้ไหมทอม ใช้ได้นะ เยี่ยมไปเลย ได้เวลาถอดที่ยกอันเก่าออก แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป สำเร็จแล้ว เธอดูดีมากฟรานซิส อ้อทอม เราต้องเคลือบสีใหม่ด้วยนะ นั่นไง อันนี้ใช้ได้ไหม เก่งมากทอม โอ้โห ฟรานซิส เธอดูดีสุดๆไปเลย โอ้โอ ทอม เรายังมีงานต้องทำอีก ใช่แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างกับไฟฉุกเฉิน อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่หรอ โอเคแล้วอันนี้ล่ะ ใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้ล่ะ เยี่ยมไปเลย ทำได้ดีมากทอม ทุกอย่างดูสมบูรณ์แล้ว ทำงานให้สนุกนะฟรานซิส บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะทอม บ๊ายบาย เป็นอะไรแฟรงค์ เกิดปัญหาขึ้นหรอ เรียกทอมเจ้ารถลากมาดีกว่า เขาจะช่วยเธอได้นะ ทอม แฟรงค์เพื่อนของเธอกำลังมีปัญหาอยู่ เธอควรไปช่วยเขาตอนนี้เลย อ้าว แฟรงค์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ดูสิทอม เราเจอแฟรงค์แล้ว เราต้องรีบช่วยเขา ไม่งั้นเมืองนี้จะไม่มีใครช่วยเวลาเกิดไฟไหม้ สวัสดีแฟรงค์ เธอปลอดภัยแล้วนะ เยี่ยมมาก กลับไปที่โรงจอดรถกันเถอะ เอาล่ะทอม พร้อมที่จะซ่อมเจ้ารถดับเพลิงหรือยัง มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นมาเปลี่ยนกันชนก่อน ดูสิ ยับเยินไปหมดเลย ว้าว นั่นดูดีมากเลยแฟรงค์ อะไรต่อดีทอม ใช่เลย มาเปลี่ยนล้อกันดีกว่า เราต้องใช้ทั้งหมดหกล้อ แล้วเราควรใช้กองไหนดีล่ะเนี่ย ใช่แล้ว ดีมาก โอ้ มีรูในถังใส่น้ำด้วย ทอม เราต้องซ่อมให้เขานะ โอ้โห ทอม นั่นอะไรน่ะ เธอจะปิดรูด้วยเครื่องเชื่อมโลหะอันนี้หรอ ยอดเยี่ยมมาก ว่าไงทอม มีอะไรอีกไหมเอ่ย โอ้ เจ๋งไปเลย บันไดใหม่ อ๋อ เธอต้องใช้ไฟใหม่ด้วยแฟรงค์ ทอม เธอช่วยเขาหน่อยสิ เก่งมาก แล้วเจอกันใหม่นะแฟรงค์ ยอดเยี่ยมมากทอม แล้วเจอกันครั้งหน้า